อย่างที่แต่ก่อนเราบอกว่าเอ้ยมีสลึงพึงมันจบให้ครบบาทใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันครบบาทเสร็จปุ๊บครบพันบาทแล้วเนี่ยควรจะมาลงทุนด้วยไม่ใช่แค่เอาเงินพันบาทหรือว่าเงินที่สะสมไปต่อๆไปเนี่ยมาลงในแค่บัญชีเงินฝากออมทรัพย์อย่างเดียว กองทุนรวมมันก็มีหลากหลายประเภทนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกอง LTF อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาออกแบบมาให้สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆเลยนะคะ LTF เนี่ยมันก็จะเป็นกองที่ลงทุนในหุ้นนะคะ ในขณะที่ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันก็มีสินทรัพย์ให้เลือกที่หลากหลายนะคะ ในกองทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตราสารหนี้นะคะ หรือว่าในเรื่องของตราสารทุนนะคะ อันนั้นก็สามารถจะมาผสมผสมกันให้เหมาะกับความเสี่ยงของตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าน้องๆเนี่ยไปลงแต่ตราสารหนี้เพราะฉันเห็นว่าฉันโอ้เนี่ยมันมั่นคงมากเลยเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเกษียณตังค์ไม่พอใช้นะคะ กองทุนประเภทปันผลกับไม่ปันผลเนี่ยอยากจะให้ดูวัตถุประสงค์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ อย่างถ้าเกิดว่าของเราเองเนี่ยเราเป็นมนุษย์เงินเดือนมีเงินเดือนประจำเนี่ยการที่เรามีกองปันผลออกมาเนี่ยจริงๆแล้วกองปันผลมันก็มีข้อดีนะคะ ข้อดีของมันคือการที่มันมีกระแสเงินสดออกมาให้เราเรื่อยๆเลยเนาะเราก็รู้สึกเออดีเนาะมันมีแบบมันมีกำลังใจในการลงทุนของเราเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนกระแสเงินสดตรงนั้นเนี่ยมันต้องเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย มันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีงานประจำหรือสำหรับคนที่เกษียณแล้วที่ต้องการกระแสเงินสดออกมาใช้จ่ายนะคะ ในขณะที่กองที่ไม่ปันผลเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกองที่ไม่ปันผลเนี่ยอัตราผลตอบแทนเนี่ยมันจะเยอะกว่า เพราะว่าอย่างเราไปซื้อกองปันผลเนี่ยเนาะเวลาเราได้เงินปันผลมาเข้าบัญชีเราก็เอาเงินเนี้ยไปใช้ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่เราก็ไม่ได้แยกออกมาว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นเงินปันผลที่เราควรจะเอามาลงทุนต่อ แทนที่เราจะไปซื้อกองที่ปันผล เราไปซื้อกองที่ไม่ปันผล แล้วเงินปันผลตรงเนี้ยแทนที่เราจะได้รับออกมาเนี่ยมันก็จะทบต้นทบต้นทบต้นไปเรื่อยๆนะคะทำให้ผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยมันเยอะกว่า อันนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะแชร์เลยคือมันไม่มี shortcut อ่ะมันไม่มีทางลัดในเรื่องของการลงทุนหรอกจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเริ่มมาจากเงินบาทแรกเราทั้งนั้นแหละ อย่างที่แต่ก่อนเราบอกว่าเอ้ยมีสลึงพึงมันจบให้ครบบาทใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมันครบบาทเสร็จปุ๊บครบพันบาทแล้วเนี่ยควรจะมาลงทุนด้วย ไม่ใช่แค่เอาเงินพันบาท หรือว่าเงินที่สะสมไปต่อๆไปเนี่ยมาลงในแค่บัญชีเงินฝากออมทรัพย์อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยผลตอบแทนมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร ดี ซี เอ เนี่ยประโยชน์ของมันที่เยอะที่สุดเลยเนี่ยคือเรื่องของวินัยในการลงทุน มันเป็นการบังคับตัวเองอะว่าเราอะจะต้องออมเงินจำนวนนี้เราไม่ควรจะเอาเงินตรงนี้ไปใช้ วินัยในการลงทุนเนี่ยมันก็จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายในการลงทุนที่ตั้งไว้ได้ คือตอนนี้เนี่ยน้องๆอาจจะเห็นว่าการลงทุนเป็นเรื่องไกลตัวนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะคะการเงินส่วนหนึ่งเลยเนี่ยทุกๆเดือนเนี่ยเพื่อมาไว้สำหรับการลงทุนนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีบัตเจตเราไม่ได้มีการกำหนดตรงนั้นไว้เนี่ยทุกอย่างมันก็ดูเหมือนจะมีความจำเป็นในการที่จะต้องใช้ไปหมดอยากจะให้มีวินัยในการลงทุนแล้วก็ เรื่องของ ดี ซี เอ เนี่ยช่วยได้คือพอเรากันเงินเข้าไปส่วนหนึ่งละตั้งไว้เลยค่ะมันมีโปรแกรมที่ตั้งไว้ได้เลยว่าทุกเดือนเนี่ยให้ตัดเงินทุกวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เพื่อมาลงทุนในกองอะไรอะไรนะคะตรงนั้นเนี่ยก็จะช่วยสร้างวินัยในการลงทุนได้สำหรับน้องๆที่สนใจแต่ยังไม่มีข้อมูลนะคะหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ของบลจ.กรุงศรีได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็สามารถจะ add Line เป็นเพื่อนกันได้นะคะที่ แอทกรุงศรีแอสเซทค่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีอัปเดตตลาดนะคะอัปเดตในเรื่องของการมาร่วมงานสัมมนากันนะคะแล้วก็มีการอัปเดตมุมมองการลงทุนตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเริ่มลงทุนเลยค่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะการลงทุนเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะเริ่มก่อนรวยก่อนนะคะ